이제 다시 잡은 이 손을 놓지 마. 너 없인 아무 의미가 없으니까.
Oh, sweat up by the moon, 달처럼 매일 변하는 그런 맹세하지 마. 변치 않을 마지막 입맞춤이 아닐 거라면은 물들여줘 너로 날, 물들여줘 나로 널. 너의 안에 내가 또 나의 안에 네가 영원히 함께 할 수 있도록. Oh, sweat up by the moon.
널 잃었던 맘에
สวัสดีครับครูโชจิจาก S popping Dance ครับผม วันนี้จะมาสอนเพลงใหม่ของ got seven ครับผม เพลง Not by the moon โอเค ไปรับชมกันเลย โอเค step แรกนะครับ เราจะเริ่มที่วิ่งรัวๆหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ จังหวะแรก เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เงยขึ้น ห้า แล้วก็ท่าต่อไปนะครับกางแขนออก แล้วก็ยกขาซ้าย หก อ่ะ ขึ้นห้า หก หมุนตัว ยกขาขวา เจ็ด อ่ะเอาใหม่นะครับ หก แล้วก็ยกขาขวา เจ็ด พร้อมกับสอดแขนข้างลำตัว แล้วก็ แปดหันกลับมาตรงนี้เลยครับแล้วก็ท่าต่อไปนะครับ เป็นคำว่ามูนพอดีให้เราวาดวงแหวนแบบนี้อ่าเป็นวงกลม มูนจังหวะที่หนึ่ง แล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นครับไขว้กับขาขวา หนึ่ง แล้วก็ผลักหัวเราลงตะอันนี้ อ่ะจังหวะคือหนึ่ง สอง สาม แอนสี่และ อ่ะเป็นวางท่านี้จะเป็นเด้งนะครับเป็นสามแล้วก็เด้งสี่ แล้วก็ มาข้างหน้า ห้า หกอ่ะเป็นยกขาซ้ายแล้วก็วางข้างหน้าหก แล้วก็ยกขา ขวาจังหวะที่เจ็ด เจ็ดพร้อมกับมือขวาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ แปดเป็นชี้ไปทางขวาครับ อ่ะอันนี้แปดแรกนะครับ ฮึบ อ่ะเราทวนกัน วิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่แอนห้า หกและเจ็ด แปดแล้วก็ อ่ะต่อนะครับพอเจ็ด แปดเสร็จปุ๊บ เป็น หนึ่งเป็นเวฟแขนออกฮึบพร้อมกับกางขา หนึ่ง สองและ สาม อ่า ดูใหม่นะ คือ ชะชะ แล้วก็หมุนหัว ขวาแล้วก็กลับมาตรงกลางอ่าหมุนแบบนี้นะเราส่วนนะครับเป็น ชี้เสร็จปุ๊บ หนึ่งสองและสามสี่ห้าอ่าต่อไป อ่าถ้าจริงๆจะเปลี่ยนบล็อกนะครับแต่ผมจะขออยู่เฉยๆเป็นหกเจ็ดเปลี่ยนบล็อกแล้วก็ แปด เป็นแบมือทั้งสองข้างแบบนี้แล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นอ่าพร้อมกับแอนตัว ไปข้างหน้าแบบนี้เนาะโอเค แปด ขาจะเป็น ซ้ายขวาซ้ายอ่าแล้วก็เอาแขนลงซ้ายขวาซ้าย อ่า ฮึบแปดหนึ่งแอนสอง สามเป็นแขนทั้งสองข้างต่อยทางซ้ายสามพร้อมกับยกขาขวา สาม สี่และอ่าท่านี้จะเร็วมากนะครับพอเราต่อยสามสี่และ อ่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็เวฟตัวลง ห้า หกและเจ็ด อ่ะเป็นเวฟห้าหกหุบขาและกลางเจ็ดแล้วก็ชิดขาซ้ายเข้าหาขาขวาแต่ว่าเอาขาซ้ายเข้า อยู่ข้างหน้านะ แปดพร้อมกับหันหน้าไปทางขวาอ่ะประมาณนี้ครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งแอนสองสามสี่และห้าหกและเจ็ดแปด หนึ่ง แล้วก็ทิ้งสองไป สามสี่ แล้วก็ปาดห้าหกอ่าท่านี้จะเป็นตามคำนะครับเป็น ตะ ตะ ตะแล้วก็ ปาดตรงนี้ตรงระหว่างจมูกกับปากเราอ่า ตรงนี้นะโอเค แล้วก็ ท่าต่อไปนะครับพออันนี้เสร็จปุ๊บ ให้ต่อยลงข้างล่าง เจ็ดและแปดอ่า เร็วมาก ชะชะชะ อ่ะ เจ็ดและแปดแล้วก็ หนึ่ง สองอ่ะท่านี้นะครับสเต็ปแขนกับขาเอาแขนก่อนนะแขนจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ตึก ตึกอ่ะมันจะเป็นดึงสองทีตึกตึกอันนี้แปดแรกนะเฉพาะแขนจะเป็นขวา ซ้ายขวา ตึกตึกอ่ะส่วนขานะครับขาเราจะยกขาขวาอยู่ใช่ไหมครับ เราจะย่ำขาเราจะย่ำขาขวาก่อน เป็นขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วก็อีกทีหนึ่งขวาซ้ายขวาแล้วก็ให้จบที่ซ้ายพร้อมกับแขนขวาพอดีอ่าขาสเต็ปขาจะเป็นอย่างนี้เนาะคือแล้วก็ไอตอนตึกตึกใช่ไหมครับเป็นขวาซ้ายพร้อมกับหันพอดีอ่ะถ้าเราทำพร้อมกันจะเป็นอย่างนี้ครับช้าๆก่อนเนาะ เป็น ฮึบ ขวาซ้าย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  ขวาซ้ายอ่ะพอดีเลย โอเค ฮึบขวาซ้าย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  ปะปะโอเคต่อนะครับสเต็ปแขนเหมือนกัน ขวา ซ้ายแล้วก็ขวา ตึกตึกเหมือนกันแต่ว่าเราจะอยู่กับที่เลยเนาะยกขาขวาค้างไว้แล้วค่อยตึกตึกอ่ะลองดูพร้อมกันห้า หก เจ็ด แปดเป็นขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาตึกตึกโอเค พอเราตึกตึกเสร็จปุ๊บเหมือนเดิม จังหวะแปดอันนี้แบมือเหมือนเดิมเลยครับแปด หนึ่งแอนสอง สาม สี่และ ห้า หกและเจ็ดเป็นท่าเดิมไปไปเลยเนาะพอถึงห้า หกและเจ็ดเราจะเปลี่ยนท่าตรงนี้เป็น แปดและอ่าเป็นไขว้กันเป็นมือแปดฝั่งนี้แล้วก็ออกและ ท่าต่อไปนะครับพอแปดและเสร็จปุ๊บ หนึ่ง สองเป็นเอามือสวมลงแล้วก็เหมือนเราเลื้อย นิดนึงแล้วก็เอาขาซ้ายไว้ข้างหน้า ฮึบ หนึ่ง สอง สาม แบมือออกมา ดึงขึ้นมา สี่ ก้มหน้าลงแล้วก็วางขาที่ห้า ต่อนะครับแล้วก็เงยหน้าหก หมุนมือ เจ็ด แปดแล้วก็หนึ่ง อ่ะจบแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราทวนกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ วิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งแอนสอง สาม สี่และห้า หกและเจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดหนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก ท่าท่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่าท่าแปด หนึ่งและสอง สาม สี่และห้า หกและเจ็ด แปดและหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง โอเค โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงใหม่ของ got seven ครับถ้ายังไงฝากกดติดตามฝาก Subscribe เพื่อเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ S popping นะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย